มูอย่างไรให้สำเร็จที่วัดเจดีย์ค่ะไป
เดี๋ยวไปดูกัน
สายมูตัวจริงห้ามพลาดพาทุกคนมาขอได้ไหว้รับตำนานความศักดิ์สิทธิ์ไอ้ไข่วัดเจดีย์ศิษย์หลวงปู่ทวดร่ำลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคไหว้ยังไงให้ได้ให้ปังให้โดน เมื่อมาถึงวัดเจดีย์นครศรีธรรมราชมาทุกครั้งแปลกตาตลอด เพราะว่าพลังแห่งศรัทธาล้นหลามมากจริงๆ วัดได้จากรูปปั้นไก่นำโชคและใบเลขหางประทัด เพราะในแต่ละวันจะมีคนมาขอพรและแก้บนเยอะมากๆค่ะ หากใครอยากขอให้สำเร็จบวกวิธีการแก้บนด้วย อันนี้ตามความเชื่อล้วนๆ ให้ขอตรงๆเลย ระบุให้ชัดว่าอยากได้อะไรจะให้เท่าไหร่ เมื่อไหร่ ถ้าชัดเจนแบบนี้ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ก็จะให้ตามคำขอค่ะ
หมายถึงว่าเราคิดไว้ก่อนว่าเราจะขออะไร แล้วเราจะแก้บนด้วยอะไรจะตอบแทนให้ใครสมมติเรายกตัวอย่างเราจะขอให้ได้กำไรสัก10 ล้านอย่างเงี้ยแต่ถ้าสำเร็จเราจะให้ประทัดสักล้านนัดอะไรประมาณนี้เราคิดไว้เสร็จแล้วพอเรามาไหว้เนี่ยคือหลักการก็คือขอให้ชัดพูดให้ชัด ขอให้ชัดแล้วก็ให้ชัดบอกถ้าขอให้ได้สิ่งนี้จะให้ประทัด10 ล้าน จิตเนี่ยมุ่งไปที่เราขอแล้วก็ให้ได้แบบชัดๆไปเลย บางคนจะขอแบบลอยๆขอได้โน้นนะขอได้นี้นะคือใจยังไม่นิ่งเนี่ย
ยังไม่นิ่งไม่เอาแบบนั้น
ใช่
คือถ้ายกตัวอย่างสมมติว่าเราจะสอบเนี่ยขอให้สอบผ่านเราก็จะบอกเลยว่าขอให้
ครับผม ครับ ขอให้สอบผ่าน
สอบผ่านถ้าผ่านแล้วจะ
และถ้าผ่านแล้วจะจุดประทัด
จุดประทัด
10,000 นัด
อ๋อแบบนี้เลยตรงๆแบบนี้
ทันที คือแบบไม่วอกแวกตอนขอไม่วอกแวกตอนขอเราต้องขอให้คือขอหลายครั้งแล้วครับครับ
ชัดเจนนะคะเออ อืม
ขอ
ดีเยี่ยม
ให้นิ่งแล้วสำเร็จ
ขอด้วยใจด้วย
คือให้ใจนิ่งอ่ะครับโอเค
<laughs> โอเค ได้ไหม
ก็ขอได้เรื่อยๆ
อ๋อได้เรื่อยๆด้วยโอ้โหแสดงว่าที่นี่ปังจริง
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ ได้บ่อยแสดงว่าได้บ่อย
ได้
คือเราขออันนี้แล้ว ถ้าได้สมหวังแล้วก็มาแก้เหมือนพี่ก็ขอค่ะ ก็แนะนำค่ะ แนะนำว่าถึงไม่ได้ขออะไรก็แวะมาไหว้มาสักการะตะไข่เพราะว่าแกอยู่ในใจ <laughs> ค่ะอยู่ในใจ
เมื่อทุกคนมาขอแล้วค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กลับมาสักการะอีกครั้ง ถ้าได้ดั่งใจหมายค่ะ NBT Connext พาไปมูวันนี้ค่ะ ถ้าใครได้สมหวังขอแล้วปังก็เม้นมาบอกกันด้วยนะ